ผมก็จะบริจาคประมาณ บัตรละประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต้มนะครับ ไม่ได้บริจาคหมด ซึ่งเป็นการช่วยเหลือ แต่ถึงจะไม่มากก็ช่วย ไปเดี๋ยวเราไปดูที่แต้มบัตรแรกเลยนะครับ บัตรของ KTC พันแต้มแรกเราก็จะบริจาคให้ กับ มูลนิธิ อืม อะไรดี ให้กับมูลนิธิ สงเคราะห์ เด็กยากจนนะครับ พันแต้ม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมเบนโตอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ เกี่ยวกับการ บริจาคแต่ไม่ได้ใช้เงินนะครับ ซึ่งต้องบอกกันเลยว่าวันก่อนนะผมไป ซื้อของนะครับ ซื้อของในห้างแล้วผมไป ค้นพบว่าแต้มในบัตรเครดิตนะ ที่เราใช้ซื้อของทุกวันเนี่ยสามารถบริจาคให้คนอื่นได้ ซึ่งในบัตรของผมนั้นก็ มีพอประมาณเนี่ยนะครับ ไม่มากไม่น้อย แต่มันก็พอมีที่จะแบ่งปันให้คนอื่นได้ ผมก็เลย คิดคอนเทนต์ดีๆครับ เกี่ยวกับการบริจาคช่วยเหลือคนอื่น โดยการไม่ใช้เงินนะครับ แต่ใช้แต้มที่มีจากในบัตรเครดิต ซึ่งตอนนี้ผมก็มีอยู่ประมาณหลักๆอยู่ประมาณสามบัตรนะครับ ก็จะใช้บัตรเครดิตเนี่ยซื้อของ เป็นบางครั้งนะครับ แต่ส่วนมากก็จะใช้ซื้อ มันก็เลยพอมีแต้มอยู่ ผมก็เลยจะใช้แต้ม ในบัตรเครดิตของผมนั้น ไปบริจาคให้คนอื่น ซึ่งมีหลายมูลนิธิเลยนะครับ ไปงั้นเดี๋ยวเราก็ไปดูกันว่ามีอะไรให้เรา ช่วยบริจาคได้บ้างไป มาครับทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปที่ บัตรแรกกันเลยนะครับ ซึ่งจะเป็นบัตรของ KTC นะครับ บัตรนี้ก็จะเป็นบัตรหลักๆของผมเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ว่าจะมีกี่แต้ม ผมก็จะบริจาคประมาณ บัตรละประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต้มนะครับ ไม่ได้บริจาคหมด ซึ่งเป็นการช่วยเหลือ แต่ถึงจะไม่มากก็ช่วย ไปเดี๋ยวเราไปดูที่แต้มบัตรแรกเลยนะครับ บัตรของ KTC ตอนนี้ผมจะมีอยู่ทั้งหมด ห้าพัน เก้าร้อยสามสิบหก แต้มนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีมูลนิธิอะไรบ้างที่ให้เราบริจาคได้บ้าง ตอนนี้ก็จะมีแพทย์กาญจนาภิเษก สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย เก้าคนละเก้า มูลนิธิเพื่อการศึกษาบริเวณชายแดน มูลนิธิเด็กหัวใจ สำนักงาน โรงพยาบาล อะไรต่างๆอีกหลายหน่วยงานอยู่นะครับ เดี๋ยว พันแต้มแรกเราก็จะบริจาคให้ กับ มูลนิธิอืมอะไรดี ให้กับมูลนิธิ สงเคราะห์ เด็กยากจนนะครับ พันแต้ม พันแต้มก็จะได้อยู่ประมาณร้อยบาทนะครับเห็นเขา บอกไว้ในนี้ เดี๋ยวเราก็จะบริจาคให้เขาไป หนึ่งพัน แต้มนะครับ ไปเดี๋ยวเรากดบริจาคกันเลย โอเคนะครับ แล้วตอนนี้เราก็ได้บริจาคเข้าไปแล้ว นี่ก็จะเป็นมูลนิธินะครับสงเคราะห์เด็กยากจนเราบริจาคไปพันแต้ม เป็นเงินอยู่ประมาณหนึ่งร้อยบาท ไปต่อไปเราไปดู ที่มูลนิธิต่อไปเลยเราจะบริจาคให้มูลนิธิไหนนะ ตอนนี้ผมก็เหลืออยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย กว่าแต้มนะครับ เดี๋ยวเราก็จะบริจาคให้ มูลนิธิ เด็กโรคหัวใจ พันแต้ม ไปเข้าไปเลย โอเคนะครับพันแต้มก็เป็นเงินอยู่ร้อยบาทเดี๋ยวเราก็บริจาคให้เขาไปพันแต้มมูลนิธินี่ โอเคกดบริจาค บริจาคเข้าไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็บริจาคไปเรียบร้อย สำหรับมูลนิธิที่สอง ไปต่อไปเราก็ไปมูลนิธิต่อไปเลยนะ ก็จะได้อยู่อีก มูลนิธิหนึ่ง ต่อไปเราก็จะบริจาคให้มูลนิธิอะไร เอ่ย ให้สภากาชาดไทยก็ได้ครับเราให้เด็กไปสองรอบแล้ว แต่เราเปลี่ยนมาเป็นให้กับโรงพยาบาลบ้าง เราก็จะบริจาคให้สภากาชาดไทยนะครับพันแต้ม พันแต้มก็เป็นเงินอยู่ ร้อยบาทนะครับ ร้อยบาทเดี๋ยวเราก็จะบริจาคเข้าไป โอเคบริจาคเข้าไป หนึ่งพันแต้ม โอเคนะครับผมก็บริจาคไปเรียบร้อย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็บัตรนี้ KTC ผมก็บริจาคไปแล้ว ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ คะแนนสะสมของผมนะครับผมก็บริจาคไปแล้ว สามพัน แต้มก็เลยอยู่ประมาณ สองพันเก้าร้อย โอเคเดี๋ยวเราไปดูที่บัตรต่อไปกันเลย บัตรต่อไปผมจะเป็น SCB นะครับ ไปดูกันว่ามีกี่แต้ม สามพันหกร้อย แต้มนะครับ บัตรนี้ก็ไม่ค่อยเยอะครับ เพราะใช้ได้ไม่เยอะ เดี๋ยวเราไปดูว่ามีมูลนิธิอะไรให้เราบริจาคกันบ้างครับ บัตรนี้มีอยู่ประมาณ สามพันหกร้อย นะครับ ตีไป สี่พัน ไป เดี๋ยวผมก็จะบริจาคไปสัก สองพัน แต้ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของบัตร มีมูลนิธิธรรมาธิบดี มูลนิธิโรงพยาบาลราชวิถี ก็จะมีไม่เยอะนะครับอันนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะบริจาคให้มูลนิธิ รามาธิบดี หนึ่งพัน แต้มนะครับ ไป ตอนนี้เรามีอยู่ สามพันหกร้อย โอเค เราก็จะกดไปบริจาคไป โอเค กดยืนยันไปครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็บริจาคให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปบริจาคให้อีก หนึ่งพัน แต้มกัน ต่อไปเราก็จะบริจาคให้เพื่อศิริราช มูลนิธิกันนะครับ หนึ่งพัน แต้ม ไป อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งพัน แต้ม บริจาคไป ตกลง ยืนยัน โอเค อันนี้ผมก็บริจาคไปแล้วครับ ตอนนี้คะแนนในบัตรผมก็เหลือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กว่าแต้มนะครับ ตอนนี้ก็โอเคละ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เดี๋ยวเราไปดูกันที่บัตรต่อไปเลยครับ บัตรต่อไปของผมจะเป็น First Choice นะครับ ผมก็จะมีอยู่แค่ สองพันสามร้อย แต้มนะครับ บัตรนี้ก็จะมีไม่เยอะนะครับ โอเค เราก็จะเข้าไปที่ บริจาคนะครับ ในนี้ก็จะมีการบริจาคเกี่ยวกับ โรคหัวใจอะไรหลายหลายอันนะครับ หลายอันกว่าของ SCB เมื่อกี้ เราก็จะบริจาคให้มูลนิธิเด็กโรคหัวใจในพระอุปถัมภ์นะครับ หนึ่งพัน แต้ม โอเค กดบริจาคไปเลย พันแต้ม โอเค ยืนยัน โอเคครับ โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็บริจาคให้ไปแล้วนะ หนึ่งพัน แต้ม ราชอุปถัมภ์ ไป ต่อไปบริจาคอีกพันแต้มหนึ่งเลย เพราะบัตรนี้มีไม่เยอะผมก็บริจาคไปเลยนะ ต่อไปผมก็จะบริจาคให้สภากาชาดไทยนะครับ เป็นจำนวน หนึ่งพัน แต้ม ก็ประมาณร้อยกว่าบาท ประมาณร้อยนั่นแหละครับ <laughs> โอเค กดไป กดไป ยืนยัน โอเคครับ ตอนนี้ผมก็บริจาคไปละ เรียบร้อย แต้มของบัตร First Choice ผมก็เหลืออยู่ประมาณ สามร้อย นะครับ ตอนนี้ ก็เหลือไม่เยอะละ เดี๋ยวเอาไว้ถ้าซื้อของก็มันก็จะเพิ่มขึ้นมาใหม่ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็บริจาคไปละ สามบัตรเรียบร้อย บัตรละประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของแต้มที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ เราไม่จำเป็นต้องใช้เงินนะครับ เพื่อบริจาคให้คนอื่น ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยมีนะครับ <laughs> บอกตรงๆ ผมก็ใช้ของที่เรามีนะ ถึงที่มันไม่ได้ใช้งานนะครับ เอาไปบริจาคให้คนอื่น ผมก็เห็นว่า มันแต้มในบัตรมันก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ผมก็เลยบริจาคให้คนอื่นไป เพื่อให้มันเกิดประโยชน์ โอเค ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ กด Subscribe ได้ยิ่งดีเลย ไว้เจอกันคลิปหน้า โอเคนะครับ ไปละ บ๊ายบาย บ๊ายบาย